สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กับรัศมีGreen garden นะคะ ที่สวน บ้านสวนรัศมีนะคะ สวนอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ ก็จะพามาดูไม้ไอ้สองตัวนะคะ ไม้มีชื่อว่ามัฆวานรังสรรค์นะคะ มัฆวานรังสรรค์ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่มันจะเป็นคล้ายๆกันก็คือพรหมฤาษีนะคะ อันนี้ มัฆวานรังสรรค์นะคะ เขาจะออกลำแบบเขาจะออกเขียวๆนะ ได้มาในนามมัฆวานรังสรรค์นะคะ เป็นไม้เลี้ยงเป็นฟอร์มกออย่างใหญ่เลยนะ สวยนะคะ กัดสีมาสวย อันนี้ถ่ายทำอยู่ในโรงบอลนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอเลี้ยงได้ใหญ่มากนะ สวยมากตัวนี้ นะคะ ใบเขาก็จะ แบบนี้มี มีสีแดงแดงมีหูใต้ใบด้วยนะคะ เพิ่งสังเกตว่าเขามีหูใต้ใบด้วยเออ มีหูใต้ใบด้วยนะ น่าจะเป็นแบบ ที่มันแก่จัดนะนะ มันถึงมีหู เออเพิ่งสังเกตว่าเขามีหูใต้ใบด้วย นี่ นี่เขาขึ้นมามีหูใต้ใบด้วยนะ เพิ่งสังเกตนะคะ อืม อันนี้มัฆวานรังสรรค์ อ่า ถ้าเป็น อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะไม่ได้ออกมา ถ้ามันไม่ไม่ป้ายไม่มี มันเป็นส่วนแดงหมด เป็นพื้นสีแบบเนี้ย อ่า จุดขาวในพื้นแดงเนี่ย ถ้าไม่มีตัวเขียวป้ายเขียวเลย ตัวนั้นจะเรียกว่าสักกานิมิตนะคะ เราเรียกว่า มัฆวานรังสรรค์หน้าแดงนั่นแหละ เนาะ บางคนก็ เรียกไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนั้นไม่มีป้ายเขียวเขาก็จะเรียกว่าสักกะนิมิตนะคะ อันนี้มัฆวานรังสรรค์นะคะ อีกตัวหนึ่ง ที่จะ แนะนำก็คือได้มาในนามพรหมฤาษีนะคะ ตัวนี้มันจะออกแบบก้านแดงๆเนาะ ก้านเขาจะออกแดงๆนี่ประมาณนี้ก้านแดงๆเนาะ แต่ว่าหน้าตามันก็คล้ายๆกัน แต่เรามีความรู้สึกว่าตัวนี้มันจะกัดสีแดงเข้มกว่านะ ตัวนี้ พรหมฤาษีนะ ตัวนี้เป็นไม้จอมนะคะ ไม้จอม มัฆวานรังสรรค์สวยเนาะ เลี้ยงเลี้ยงเยอะๆมันก็สวยดีตัวมัฆวานนะคะ เราก็จะมีเอ่อมีแนะนำลูกมาแบ่งด้วย เนี่ยลูกเขา นี่นะคะ ลูกเขา ของสักกะนิมิตนะคะ ไซส์นี้ก็อยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งนะคะ ถ้าสนใจหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้มีจำนวนนะคะ สักกะนิมิตนี่นี่เลย เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ มีประมาณนี้แหละ ไซส์นี้แหละอ่ะ นะคะ สำหรับสักกะนิมิตเนาะ สวยๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ชื่อว่า พัทยาตัวนี้ ได้มาในนามพัทยา ตัวนี้เลี้ยงอยู่นอกตู้นะคะ ไม่ได้เอาอันนี้เอาเข้ามาถ่ายทำในโรงบอลเฉยๆนะ ตัวนี้สีแบบ เขากัดสีมา สวยออกเข้มเขาเลี้ยงนอกตู้เอาไว้นอกตู้นะ พัทยานะคะอันนี้ก็อยู่เป็นฟอร์มกอมีลูกมีเต้าออกมาแล้ว เป็นฟอร์มกอชอบเลี้ยงไม้เป็นฟอร์มกออันนี้น่าเปลี่ยนกระถางนี่หรอแต่ตัวนี้เอามาทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะแต่ว่าเขาจะมีตัวแม่เขาเองนี่เป็นรุ่นพี่มีตัวแม่เขาอยู่ในตู้อบใหญ่ ซึ่งเป็นไม้จอมอีกไปอีกแล้วอันนี้เป็นรุ่นพี่ ก็จะมี ตัวลูกแบ่งนะคะ เอ่อ รุ่นน้อง ตัวนี้แบ่งให้นะคะพัทยานะ ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะพัทยา ตัวนี้ให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาทสูงประมาณนี้สิบห้าประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเซนนะ ประมาณนี้รากเขาก็เดินดีเนาะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้แล้ว สวยกัดสีหน้าสวยๆเข้มมากเลย อันนี้ก็ได้แดดได้ดีร้อยห้าสิบบาทถ้าไซส์ร้อยหนึ่งก็ จะประมาณนี้พัทยาเหมือนกัน ประมาณนี้จะเล็กลงมาหน่อยเนาะประมาณนี้นะคะ พัทยา เนี่ย อันนี้เด็ดใบทิ้ง นี่เด็ดใบเราเด็ดใบชอบเด็ดใบทิ้งถ้าใบมันเสียหน่อยแล้วก็เด็ดทิ้ง ถ้าไซส์เล็กก็ประมาณร้อยหนึ่งนะคะไม้มีจำนวนนะคะพัทยาแต่ว่าก็ไม่เยอะมีไม่ถึงสิบต้น นะพัทยานะ อ่าอีกต้นหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ อันนี้ ตับวันนะคะวันพฤหัส เป็นวันเกิดของของเราด้วยนะเป็นวันเกิดของเราด้วยนะนี่วันพฤหัสบดีอันนี้เป็นไม้จอมนะคะเป็นไม้จอมเขาจะกัดสีแบบ ออกส้มๆหน่อย ส้มๆแดงๆนะ นี่เป็นไม้จอมใบเขาอาจจะน้อยลงนะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะต้นนี้เป็นไม้จอมไปแล้ว เนาะก็จะมีต้นลูกมาแบ่งให้นะคะ ให้ตัวนี้ในกระถางสี่นิ้วนะคะ สองร้อยบาทนะคะราคานี่ไม่ได้รวมส่งเนาะ สวยเนาะนี่ วันพฤหัสบดีเนาะ วันพฤหัสบดี ประมาณนี้สวยหน้าเขาสวยนะ เห็นไหม วันพฤหัสบดี ประมาณนี้ ให้สองร้อยบาทไม้ก็ มีไม่กี่ต้นนะคะ อ่า อีกต้นหนึ่งที่จะมีมาแบ่งนะอันนี้ไม้มีจำนวนนะชื่อพลอยมณีกัดสีสวยมาก ในโรงบอลมันจะเอ่อแสงมันจะไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ทึบๆหน่อยนะในในกระถางสี่นิ้วนะคะ พลอยมณี ตัวนี้ ให้สองร้อยห้าสิบบาทนะไม้มีจำนวนเหมือนกันสามร้อยห้าสิบก็มี นะคะมันมีหลายไซส์เพราะว่าชิ้นไม้งอกมันงอกไม่พร้อมกันนะ สวยตัวนี้ สวยก็มีเก็บสะสมไว้อยู่ทำจำนวนไว้อยู่นะคะ อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นเงินแสน เงินแสนโบราณเนาะตัวนี้ เป็นเงินแสนโบราณหลอดใหม่กำลังมาเลยเนาะ มันจะไม่เหมือนของไอ้รุ่นใหม่สมัยใหม่มันจะแบบ เอ่อของใหม่นั้นเงินแสนใหม่มันจะออกสีชมพูชมพูนะแต่อันนี้มันจะออกแบบสีแดงเข้มน้ำตาลเข้มเนี่ย เออ แก่มาเขาก็จะออกเข้มๆมีหลายนะคะอันนี้มีหลายต้นมีไม้มีจำนวนค่ะอันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ ถ้าสนใจก็ทักมาเอ่อ แอดเพื่อนเพิ่มเพื่อนได้ในแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้แล้วก็ทักเข้ามาขอดูหน้าไม้ก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่าประมาณนี้ไม้มีใหญ่มันก็มีเล็กมีใหญ่ เขาขายตามหน้าไม้ มีป้ายไม่ป้ายด้วยอันนี้ก็ออกป้ายนิดๆนี่ ป้ายนิดๆหน่อย ตรงนี้ นะอันนี้เงินแสนนะคะเงินแสน เงินแสนมีพัทยามีมัฆวานอันนี้เอออนินวดีอันนี้ก็ไม้เก่าโบราณอนินวดี นี่อนินวดีชื่ออนินวดีมีรากเดินมัน รากเขาในกระถางสี่นิ้วนะอนินวดี เดี๋ยวต้นแม่ให้ดู อันนี้ให้หนึ่งร้อยบาท ไม้เก่าโบราณนะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นมีคนเอามาลงหรอกแต่เราชอบเก็บไม้เก่าๆอันนี้ อันนี้เป็นจอมนะอนินวดีนะต้นนี้ นี่เหมือนอะไรนะ คล้ายๆกับพญามนไหมแต่ว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคะ พญามนใบมันจะไม่เป็นแบบนี้จะจุดสีชมพูนะอันนี้มันเป็นเม็ดๆแบบนี้ อนินวดีนะ ใบใหม่ออกมา สวย นะคะนี่อนินวดี ไม้เก่าโบราณให้ต้นละหนึ่งร้อยไม้ก็มีจำนวนนะคะอนินวดีอืม ขอเพิ่มอีก มีลูกค้ามาเปล่าไม่รู้ อันนี้ชื่อว่า เอ่อ อะไรนะปานตะวันปานตะวันไม้ดำนะคะตัวนี้ไม้ดำให้ต้นละหนึ่งร้อยบาทไม้มีจำนวนนะคะปานตะวันตัวนี้นะคะ ปานตะวันเอ๊ะเดี๋ยว ตะวันชินภพหรือปานตะวัน <laughs> สองอันนี้แหละเดี๋ยวขอไปดูป้ายก่อนนะคะจำไม่ได้เหมือนกัน เออเนี่ยไม้มันมันเป็นไม้ดำใบมันจะหูใบมันจะไขว้กันนะใบใหญ่ออกสีเข้มๆหน่อยนะ เนี่ยต้นละหนึ่งร้อยบาทไม้ก็มีจำนวนนะคะตัวนี้ แล้วก็จะขอแนะนำลูกไม้อีกหน่อยนึง เออลูกไม้เนี่ยให้ต้นละร้อยสวยมากแม่เขาสวยมากแต่แม่เขาอยู่ในตู้ ดูลายเขากัดสีมา เห็นไหมหลอดใหม่กำลังมาแล้วก็เด็ดใบทิ้ง นี่ประมาณนี้ ในกระถางสี่นิ้วนะนี่ สูงประมาณนี้ เป็นลูกไม้แม่เขาไม่ได้อยู่นี่นะแม่เขาอยู่ในในตู้ใหญ่เนาะ แม่เขาอยู่ในตู้ใหญ่ นี่อีกอันนึง อันนี้เป็นฟอร์มกอ เป็นฟอร์มกอ มีสองต้นในกระถาง อ่า อันนี้ อันนี้ก็ให้ร้อยหนึ่งอะ ตกต้นละห้าสิบบาทเอง ถูกมาก นะ ถูกแล้วก็หน้าไม้เขาสวย มันจะออกป้ายๆเปิดๆแม่เขา เป็นบอลแบบออกเลอะเลอะเทอะเทอะเปิดเปิดเนี่ย สวยต้นนี้สวย นะต้นนี้สวย ก็อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่มั้งเนี่ย เป็นรุ่นพี่เขา เนี่ยเป็นรุ่นพี่เขาก็จะหน้าประมาณนี้นี่ อันนี้ก็ร้อยหนึ่งเนาะมันมี มันเนี่ยมันมันไม่เท่ากันนะนะ อันนี้ก็ร้อยหนึ่ง อันนี้ก็ร้อยหนึ่ง เป็นหน้าไม้สวยๆ ประมาณนี้ มันจะออกป้ายๆเลอะๆหน่อย นี่ยังไม่กัดสีนะเขายังเล็กอยู่ ถ้าโตมาเขากัดสีแบบ แต่นี่เขากัดสีตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่ สวย นะ มีอะไรจะแนะนำอีก ก็มีเนี่ยเอามา เอ่อฝากลูกไม้อีก ไม่แน่มันเป็นลูกไม้ของอาจารย์ประทีปนะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกอ กอละหนึ่งร้อยบาท เป็นไม้โทนสีขาวนะ ขอเด็ดใบทิ้ง ชอบเด็ดทิ้ง ถ้าไม่สวยเราเด็ดทิ้งเลย เนาะ เนี่ย มีสองต้นในกระถาง มันจะออกแบบ เดี๋ยวมันจะเริ่มกัดสีเรื่อยๆ แต่มันจะออกในโทนขาวๆ เป็นเม็ดๆนี่ เป็นบอลหัวขาวแล้วก็จะสะดือจะออกชมพูชมพูนี่ เริ่มมาแล้ว เป็นฟอร์มกอนะ ให้ร้อยหนึ่งนะคะ ไปเลี้ยงไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะเนี่ย ก็สวยดีเราก็มีอยู่แค่สองกระถางเอง ลูกไม้ของอาจารย์ประทีปนะ นี่ของอาจารย์ประทีป มีอะไรอีก เออ อันนี้อยู่ใกล้มือหน่อย อันนี้เจริญกรุงกัดสีมาแล้วให้หนึ่งร้อยบาทนะ เจริญกรุงกัดสีมาแล้ว เป็นบอลเก่าหายากนะ เจริญกรุง เขากัดสีมาเขาจะสวยให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เจริญกรุง ถ้าสนใจอยากดูแม่เขาก็ทักมาได้นะคะ แม่เขามี เออ แล้วอะไรอีก อันนี้เป็นลูกไม้ มีสองต้น เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ ก็หยิบไม้ในโรงบอลให้ดูเลย อันนี้ก็ให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกไม้ นะ ไปเปลี่ยนกระถางได้ละ ไม้มีหัวละ จะเสนออีกอันนึงเนาะ เอาตับ เมื่อกี้ตับไอ อะไรนะ ตับพัทยานี้อุดรมั่ง อุดรให้ร้อยหนึ่ง อุดรนะคะ ตับจังหวัดอุดร เราอยู่อุดรแล้วก็เลยมีต้น ประจำจังหวัดของเรานะคะ อุดรธานีหนึ่งร้อยบาทเนาะ รากเขา นะคะ อยู่ใกล้มือหน่อยก็เลยหยิบได้ เอ่อ แนะนำลูกไม้อีกต้น ตัวนี้ใหญ่แล้วนะ ที่จริงก็น่าเปลี่ยนกระถางละ เป็นลูกไม้ เอ่อ เป็นไม่ใช่ลูกไม้ เป็นไม้เก่าโบราณเนาะ ไม่ทราบชื่อนะ ให้ต้นละหนึ่งร้อยบาท แม่เขาก็สวยอยู่ อยู่ไกลมือไปหน่อย จะหยิบยาก สวยเนาะ นี่ หลอดใหม่กำลังมา สีเข้มๆ มันจะออก เอ่อ ไปโทนน้ำตาลแดงเข้มๆเลย แม่เขา หนึ่งร้อยบาท ไม้ก็มีจำนวนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่เขา อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไกลมืออยู่ อยู่ไกลมืออยู่ อ่า แล้วก็ อันนี้ยังไม่เปลี่ยนกระถางเพื่อนเขาเปลี่ยนไปแล้วอายเลสตัวนี้ให้สองร้อยห้าสิบบาท อายเลสหน้าแดงหน้าไปเปลี่ยนกระถางแล้วเหมือนกันเนาะ อายเลสสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยแต่แม่เขาก็อยู่ในตู้แหละ สวยดีนะกัดสีสวย นะคะประมาณนี้อยู่ใกล้ๆมือ นะแล้วก็เนี่ย ที่มามัฆวานการแยกมัฆวานกับพรหมฤาษี เราก็แยกยากอยู่แหละแต่ในกอหนึ่งมันก็บางทีมันก็มีสีแดงด้วยนะทั้งแดงทั้งเขียวบางที เราก็เลยเรียกรวมๆกันว่ามัฆวานรังสรรค์นั่นแหละแต่มันสวยเลี้ยงเป็นฟอร์มกอมันสวยนะ เห็นไหม มัฆวานรังสรรค์นะคะเรามีหูใต้ใบแต่อันนี้มีไหมดูก่อน หรือยังไม่แก่จัดเอออันนี้ก็มีนะพรหมฤาษีนี่ก็มีนะคะ โอเคนะคะวันนี้มาแนะนำมาพูดเอ่อเรื่องเอ่อต้นมัฆวานรังสรรค์กับพรหมฤาษีความต่างของมันก็มีเล็กๆน้อยๆแต่เราก็จะเรียกรวมๆกันว่ามัฆวานนั่นแหละนะคะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะที่สวนรัศมี Green garden ถ้าเป็น เพจ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กก็จะชื่อชื่อเฟซว่ารัศมีโชติชัยนะคะเป็นภาษาไทยนะคะ เข้ามาดูเข้ามาทักทายมาได้ไม่ได้มีแต่บอนสีอย่างเดียวนะคะในโรงเรือนของเรา จะมีสับปะรดสีพวกไม้มงคลอะไรด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวละ ก็จะปิดโรงบอน ก็จะเปิดเฉพาะเวลาเข้ามาทำงานเพราะว่าอากาศเขาเปลี่ยนนะเริ่มอากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นละทางภาคอีสานอุดรธานีก็จะใกล้ จังหวัดเลยอากาศอุณหภูมิเขาก็จะ เริ่มจะเย็นลงแล้วแหละ เพราะว่านี่ใน ในตู้ก็จะติดตั้งเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิก็จะพยายาม ควบคุมอุณหภูมิในโรงบอน ให้มีความอบอุ่น เพื่อที่จะไม่ให้ใบไม้เขา ร่วงหล่นหรือว่าผลัดใบง่าย ผลัดใบง่ายก็จะมีน้ำ น้ำแช่น้ำขังใน ในโรงบอนนะคะในโรงบอน เป็นไอ เป็นบ่อใหญ่เนาะนี่เป็นบ่อประมาณนี้เป็นบ่อใหญ่นะ ในนี้เป็นบ่อใหญ่ สองด้านเนี่ยก็จะเต็มแน่น เต็มแน่นไปสองด้าน ในข้างนอกนู่นก็ข้างนอกด้านนู้นก็จะมีเป็นถุงอบ ส่วนไอ้ข้างนอกตู้โยงใหญ่ก็จะมีเป็นตู้อบ อ่าไว้ใส่แม่พันธุ์เป็นไม้จอมนะคะแล้วก็จะมี ตู้เขียวอีกมีตู้เขียวแล้วก็จะมีเป็นตู้อบข้างนอกอีกด้านนู้นเพราะว่าสวนมันหาพื้นที่ที่จะวาง ไม้อะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีนะคะ